สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่เมืองพอกประเทศโปแลนด์ เด็กๆกำลังเล่นเจ็ตสกีกัน เล่นสไลเดอร์กันลงมา เมืองสวยมากค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe นะคะ ยอดค่ะ หิมะกำลังตกเลย เด็กๆสนุกสนานกันใหญ่เลย <laughs> นี่ค่ะ ชีวิตในต่างแดน สุดยอด ทำงานไปด้วย เที่ยวไปด้วย เด็กๆสนุกเฮฮากันใหญ่ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe นะครับ จะได้กินคลิปใหม่ๆให้ดู เด็กๆเล่น เหมือนในเกมอ่ะ ดูแล้วก็เหมือนในเกม หิมะตก เห็นหิมะตกไหมคะ อู้สวยมาก หิมะตก สนใจเที่ยวยุโรป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe นะครับ ได้ยินเสียงรองเท้า <laughs> ต้องใส่บูทแบบนี้นะครับ ยอด กดติดตามให้เด้อพี่น้องให้ YouTube ได้ผ่าน ได้ไปอยู่น้ำแม่น้ำอยู่บ้านแหน่ แม่บ่มีคนดูแล ตอนนี้ก็มาลำบากอยู่ต่างแดน เขากำลังปั้นสโนว์กัน นี่ค่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆ ก็กำลังปั้นสโนว์กัน ก็จะกลิ้งกลิ้งเสร็จแล้วก็ต่อ ค่ะ ได้ยินเสียงเดินเหยียบ เหยียบ เหยียบหิมะ กวบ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  กวบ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  รองเท้าต้องเป็นรองเท้า หนังเท่านั้นไม่งั้นลื่น ลื่นไม่พอหนาวด้วย แต่ถ้าหิมะตกนี้ไม่หนาวค่ะ ถ้าหิมะละลายจะหนาว โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวจะทำปั้นสโนว์ให้ดู บ๊ายบาย